สวัสดีเช้าวันใหม่ครับ พอดีฝนตกแรงน้ำในแปลงนาเยอะ ครับก็เลย มาระบายน้ำออกนะครับเลยเปิดหน้าท่อ นู่นนะครับไหลเข้าไปในท่อนะครับ จากอีกแปลงหนึ่งไปอีกแปลงหนึ่ง บรรยากาศตอนเช้าครับ ที่ทุ่งนานะครับ บ้านสวนสานฝัน 360 องศา สวัสดีครับ